น้ำปลาร้าเจ๊ต๊อกแต๊กสูตรนัวมาแล้วจ้า ตำส้มตำก็แซ่บทำอะไรก็อร่อย 5 ขวดในราคา 172 บาท สามารถทักแชทสั่งซื้อได้เลยจ้า อันนี้ปูม้ากุ้งค่ะ อร่อยมากเลย อร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะ น้ำยุยไป นี่นะ ใครมาก็ติดใจช่วงนี้น้ำปลาร้าเรามันเลิศอันนี้บอกตรงจากใจคลิปก็ดีด้วย เสาร์อาทิตย์2 อาทิตย์แล้วลูกค้าเยอะมาก พี่เขาเพิ่งจะซื้อเมื่อวานเนี่ยก็จะมาเรียนอยู่ เขามากิน2 วันติดเลย เขาสดหอดน้ำป้าจะอยู่ตามดูจากสีแล้วสีลงครกแล้ว
อืม
ลูกค้าแบบลงหอดน้ำ
มันนัวขึ้นเนาะ
เออ ใส่ไม่ดู อร่อยลูกค้า สุ หน่วยมันเสร็จยังคะไอ้หน่วยเสร็จแล้วบอกให้มาหน้าบ้านนะ ฮะ หน่วยทำอะไรก่อนนู่นนี่นั่นก่อน ช่วยหลังบ้านก่อนก็ได้นิดนึงเดี๋ยวค่อยมาหน้าบ้าน ที่ อุ้ย พี่นัทสวัสดีค่ะ ฮีฮาว ทำไม ตำไทยแล้วก็ยำ ตำไทยยัง
เออเป็นมีครบเลย ดีนะกลับมาเด้
อะไร ไป
เอาเปลี่ยน เอามาเลย
ตำผิดเหรอ ตำผิดหรือขี้ผิด
พริกปิดโคก
ฮะ
พริกปิดโคกก่อน ไม่พริกเลยอ่ะไม่ต้องใส่พริก
ตำนิดนึงก็ได้เอง